สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กับกิจกรรมของสายฟรีนะคะ เป็นต้อนรับวันที่หนึ่งนะคะหนึ่งเดือนเมษายนเขาเรียกว่าอะไรวัน April Fool Day หรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ เป็น โอเคค่ะ เข้ามาสู่เนื้อหาของเรานะคะ เป็นปาร์ตี้ร้ายศาสตร์เป็นรวมกิจกรรมนะคะ ก็จะมีกิจกรรมจะมีอะไรนะ สกินฟรีเนี่ยคือเราทำคลิปไปแล้วนะ แล้วก็จะมีอ่าตัว ปลดผนึกสกินฟรี rov นะคะ ก็จะมี มีอันนี้ด้วยทุกคน สกินใหม่ฟรี กับสกินสกินฟรีแจกเยอะมากนะคะ ตั้งสองสกินแล้วก็จะมีศาสตร์ยับนะคะ ที่เขาจะแจกเป็นอิโมจิฟรีนะคะ กันแบบถาวรเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า กิจกรรมวันนี้จะอลังการยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะคะก็ช่วยกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่พลาดกิจกรรมข่าวสาร ROV อะไรใหม่ๆนะคะอ่ะสำหรับใครที่สนใจเติมเกมแนะนำร้าน Golden เติมเกม เติมเกมราคาประหยัดให้บริการเติมเกมราคาถูกและเติมเกมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ Golden เติมเกมนะคะ เน้นย้ำว่าต้องมีแอด และใครที่สนใจโปรโมชั่นต่างๆนะคะ กดติดตามได้ที่ Facebook ได้เลย และยังมีเกมอีกมากมายให้เลือกเติมนะคะ เราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ เติมเกมแบบใหม่นะคะ ใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี ง่ายกว่าเดิมไปที่ช่องโปรไฟล์กดรูปฟันเฟืองกดที่ช่อง Open ไอ ดี นะคะ สามารถ Copy ไอ ดี Open ไอ ดี นะคะสำหรับเติมเกมจะต้องไม่มีตัวหนังสือนะคะ ต้องมีแค่ตัวเลขเท่านั้นนะคะ ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิปนะคะ เรามีร้านขายรหัสเกม ROV มาแนะนำนะคะ ชื่อเพจแอดมินต้น ที วี เจ็ด เพจนี้นะคะ มีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน มีบริการรับซื้อขายรหัสเกม ROV ปลอดภัยไม่มีโกงนะคะสำหรับใครที่มองหา ไอ ดี คุ้มๆ พร้อมเล่นนะคะ rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆนะคะ ราคา ไอ ดี เริ่มต้นเพียงแค่ สามสิบ บาท เราแนะนำเพจนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ พร้อมแล้วก็ไปรับฟังแล้วก็รับชมคลิปกันได้เลยแล้วเรามาดูกันที่สกินตัวลอเรียตอนเรามาครั้งแรกตอนทำคลิป spoil สกินครั้งแรกใช่ไหมคิดว่าแบบเออตัวเนี้ยต้องแพงแน่นอนสรุปแจกฟรีว่ะเอ้ยดีมากเลยนะคะ ต้องอวย ROV แล้วอะถ้าเปิดเข้ามาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยเป็น ปลดผนึกสกินฟรีอ่ะได้รับชิ้นส่วนแล้วก็จะมารับนะคะ เป็นนี่ก็จะเป็นกระจกช้างล็อกนะคะ <laughs> กับกระจกช้างล็อกเหรียญแชร์ เฮ้ยชื่อแปลกๆเลยอะ ก็จะเป็นอันนี้นะคะทุกคนระหว่างล็อกอินเนี่ยวันที่ แปด ถึงวันที่ เก้า เมษายนนี้นะคะ แล้วก็จะได้เป็นตาเชิญชิ้นส่วนอาวุธนะคะ เออ แล้วก็จะเป็น เล่นโหมดจับคู่กับคนที่ใช้สกิน เหมือนจะเป็นสกินตัวใหม่ของตัวรอเรียนั่นแหละนะคะ เป็นก็จะได้รับตาอัญเชิญชิ้นส่วนอาวุธเนี่ยนะคะ เป็น หนึ่งชิ้นสำหรับ ปลดผนึกสกินฟรีลอเรียวอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าก็คือให้เรานะคะสะสมทุกคนเห็นตรงกล่องนี้ไหมจะเป็นกระจกช้างล็อกนะคะต้องห้าชิ้นแล้วก็ดาวกระจายลำติดขื่อห้าชิ้นเอ้ยอ่านผิดขออภัยด้วยนะคะคือเขาตั้งชื่อมาแบบ advance มาก ต่อไปนะคะเป็นดาบคู่สู้สีอีหญิงนะคะต้องเก็บห้าชิ้นนะมาโซ่แซ่แม่จะเดินโอ้ยชอบชอบชื่อมากนะคะห้าชิ้นเหมือนกันมงคลเช็คระยะนะคะโอ้โหดูดิชื่อเขาเก๋นะอ่าถ้าเรากบเอ้ยเอ้ยกบเก็บเอ้ยเก็บนะคะเอ้ยถูกแล้วเอ้ยมาพูดผิดนะคะ <laughs> ถ้าเราเก็บชิ้นส่วนนะคะครบห้าชิ้นแล้วก็จะได้เป็นการใช้ชิ้นส่วนรูนอันนี้ก็จะเป็นสกินพิเศษนะคะเป็นชิ้นส่วนรูนเหมือนกันแล้วก็แต่ถ้าเป็นอันนี้ก็จะได้เป็นรูปโปรไฟล์Lauriel เลยนะคะเป็นเปิดใช้งานอาวุธนะคะคือต้องห้าชิ้นคือคือจริงๆอะทุกคนมันต้องสะสมให้มันครบทุกอันนะคะมีทั้งหมดห้าชิ้นก็เป็นยี่สิบห้าชิ้นนะคะถึงเราจะได้รับกันสกินลอเรียลกันไปแบบฟรีๆนะคะเน้นย้ำว่าฟรีและดีมากอ่ะเรากดแชร์ตรงนี้นะคะเหมือนจะเป็นการแชร์โค้ดให้เพื่อนนะคะอ๋อกิจกรรมจะเริ่มในเวลา สิบนาฬิกาอ่ะต่อไปเป็นการกดรับโค้ดกิจกรรมจะเริ่มในเวลา สิบนาฬิกาก็คือจะเป็นการแชร์โค้ดนะคะทุกคนคือคลิปนี้ก็คงอาจจะลงก่อน สิบนาฬิกาอยู่แล้วนะคะตามนั้นแจกอาวุธสะสมอาวุธให้ครบห้าเซตเพื่อรับสกินสุดพิเศษอาวุธแต่ละชิ้นนะคะจะสมบูรณ์ก็ต่อเมื่อรวมกันห้าชิ้นก็คือทุกคนมันของการแชร์โค้ดกับรับโค้ดเนี่ยก็คือแชร์ง่ายๆนะคะรับง่ายๆเหมือนแบบไม่ต้องรอสิบโมงนะคะเดี๋ยวเราจะอธิบายเลยเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าหน้าตาเกมมันจะแบบแบบโหเก่งเกินไปหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหเราเล่นนะคะอันนี้ก็เป็นการพูดไปเรื่อยนะคะไม่ใช่พูดไปเรื่อยทำคลิปมาแบบเยอะมากคือทุกคนตอนที่เราได้รับกล่องนี้ใช่ไหมเราก็จะได้เป็นเหรียญแชร์นะคะเป็นแชร์สองเหรียญใช่ไหมแล้วก็สามารถกดตรงนี้แล้วก็กดตรงเหรียญแล้วก็กดแชร์ได้นะคะประมาณนี้กิจกรรมคร่าวๆนะคะต่อไปเป็นการกดรับนะคะก็จะเป็นการใส่โค้ดเนี่ยนะคะที่เอามาจากคนอื่นให้หรือว่าเพื่อนให้อะไรให้กันนะคะก็ใส่โค้ดไปเราก็จะได้เป็นกระจกช้างล็อกอะไรประมาณนี้นะคะหรือว่าใครที่ขาดตัวไหนนะคะก็จะเป็นมงคลเช็คระยะโซ่แส้ประแจแม่จะเดินหรือว่าดาบคู่หรือว่าสมมติว่าคนเนี้ยขาดแค่ชิ้นเดียวนะคะเป็นกระจกขาดกระจกชิ้นเดียวแต่คนเนี้ยมีกระจกตั้งสิบชิ้นก็แบ่งให้คนนี้ได้นะคะแล้วก็จะได้เป็นสกินไปกันประมาณนี้นะคะก็ถือว่าช่วยๆกันใส่โค้ดนะแต่ถ้าเราเก็บให้มันครบสะสมครบทุกอันแล้วก็จะได้เป็นเปิดใช้งานอาวุธนะคะนี่เป็นสกินตัว Lauriel เป็นสกินไทยที่สวยมากเฮ้ยยอมรับนะว่าอลังการงานสร้างนะคะสวยสุดๆหยุดไม่อยู่แล้วนะคะสวยมากสวยมากนะคะโอเคค่ะเราทำการแคปภาพไปกันดีกว่าสวยมากปลดผลึกสกินฟรีLauriel นะถัดมานะคะเป็นกิจกรรมศาสตร์ยับนะคะโอเคค่ะมี challenge แนะนำมีปลดล็อกรางวัลอ่ะปึ๊บแล้วก็สามารถกดตรงนี้นะคะการต่อสู้มันเล่นง่ายๆมากเลยทุกคนกิจกรรมนี้เล่นง่ายนิดเดียวนะคะที่เหลือยากหมดเลยปึ๊บประมาณนี้ทำไมออกมาเยอะจังเฮ้ย นี่นะคะ นี่จะเป็นประมาณนี้ ยิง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  ทุกคนมัน <laughs> กดไม่ทันเนี่ย ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็จะผ่านด่านหนึ่งดาว ก็จะได้เป็นนี่กำจัดอะไรอย่างนี้ทั้งหมดนะ แต่ถ้าเป็นรางวัลใหญ่นะคะ มีทั้งหมด เก้า ด่าน ด่านที่ เก้า ก็จะได้เป็นเอโมจิสาดน้ำนะคะ ต้อนรับสงกรานต์ส่งใจนะคะ เป็นสาดยับรับอิโมจิ อ่า เราก็สามารถเก็บสะสมเนี่ยนะคะทุกคน ค่าพลังเนี่ยเอาไว้เล่นได้ จะเป็นล็อกอินก็จะได้เป็น ห้า เหรียญสาดยับ ห้า นะคะ ที่เหลือก็จะเป็นเล่น ห้าห้า หรือหมวดจันดับเพิ่มความสัมพันธ์ได้ไปอีก สอง นะ ประมาณนี้นะคะ ง่ายๆ ก็ลองมากดเล่นกันดู เดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมสกินใหม่ของตัว Cresht กันดีกว่านะคะ น้องหมึกของเรานั่นเอง เอายังไม่เข้าอีกเหรอ มากดลงทะเบียน เพื่อการที่จะเข้าปฏิทิน อ่า ก็จะเป็นง่ายๆนะคะกับสกินตัว Cresht ก็คือ ให้เรามากดลงทะเบียนไว้ก่อนนะ แล้วก็จะได้รับสกินนะคะ วันที่ แปด เมษายนก็เข้ามารับพร้อมกันใน rov นะคะทุกคน ง่ายๆแบบนี้เลย คือตอนทำคลิป spoil ใช่ไหม บอกแล้วว่าตอนนี้ต้องฟรีแน่นอน เป็นอะไรที่คาดถูกเหมือนเดิมนะคะ คิดถูกแล้ว อันนี้ก็จะได้เป็นแลกรางวัลนะ หุ้ยทุกคน สกิน สกินลอเรียว หน้า หน้า หน้าตาแบบโหดมากนะคะทุกคน ก็คือสวยมาก สวยมากนะคะ อันนี้คือพี่อิงฟ้าหรือเปล่าที่เขาเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ เราเห็นตามแฟนเพจ rov ประมาณนี้นะ ก็จะเป็นเล่นเข้าร่วมโหมด ห้าห้า จัดอันดับนะคะ ก็เข้าร่วม สอง เกมนะก็ได้เป็นเหรียญกรอบนะคะ ก็คือสะสมครบทั้งหมด สี่ เหรียญก็ได้รับกรอบโปรไฟล์สุดสวยของตัวลอเรียลไปเลยนะคะ rov ก็สามารถสปอนเซอร์ให้ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ กิจกรรมนะคะ Fortune Beast อ่า ก็จะเป็นเหมือนเป็นอะไรอะ เดี๋ยวเราเราค่อยลองกดไปรีวิวเล่นดูแล้วกันนะคะ คือสกินแจกเยอะมากนะคะ เยอะที่สุดในจักรวาล สามล้านโลกนะคะ มีบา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 นาน่า หุยหุยหุยทุกคนมีกิจกรรมอันนี้ด้วยนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะกดให้ดูนะ เป็นกิจกรรมคอนเนซื้อคอนเนโต้เอ้ย คอนเนโต้รับฟรีไอเทมสุดพิเศษ โอ้ยดีอ่ะ เดี๋ยวเรา มันน่าร้อนด้วยนะคะ สามารถดับร้อนได้ เดี๋ยวเราค่อยไปทำคลิปรีวิวแยกนะคะ สำหรับใครที่อยากดูก็สามารถสปอนเซอร์ได้นะคะ rov สนใจติดต่อมาได้นะคะ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ กับกิจกรรมสายฟรีค่ะ ใครชอบช่วยกันกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม กดเปิดกระดิ่งค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ